กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ สมชาย แสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ผมขออนุญาตท่านประธานและที่ประชุมเพื่อ แสดงความคิดเห็นที่ผมสงวนความเห็นให้คงมาตรา 256/1 ไว้ตามร่างเดิมซึ่งเป็นร่างที่ รัฐบาล เสนอต่อสภาและก็ สมาชิกแห่งสภานี้ได้โหวตเห็นชอบไป โดยให้สภาร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามหมวดนี้ประกอบด้วย สมาชิกจำนวน200คนดังต่อไปนี้ วงเล็บ1สมาชิกซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแต่ละจังหวัดจำนวน150คน วงเล็บ2สมาชิกซึ่งรัฐสภาคัดเลือกจำนวน20คน และวงเล็บ3สมาชิกซึ่งที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เลือกจำนวน20คนโดยการคัดเลือกจากผู้เชี่ยวชาญสาขากฎหมายมหาชนสาขารัฐศาสตร์หรือสาขารัฐประศาสนศาสตร์จำนวน10คนและจากผู้มีประสบการณ์ด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินหรือการร่างรัฐธรรมนูญจำนวน10คน วงเล็บ4สมาชิกซึ่งคัดเลือกจากนักเรียนนิสิตหรือนักศึกษาจำนวน10คน ที่ผม กราบเรียนและต้องย้อนความขอให้กลับมาร่างเดิมที่รัฐบาลเสนอนั้น ผมเห็นว่าตอนที่แม้ผมจะเห็นว่าการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องแก้ไขเป็นรายมาตราแต่เมื่อที่ประชุมแห่งนี้ มีมติรับหลักการในวาระที่1โดยยึดร่างรัฐบาลเป็นหลัก จำเป็นที่ต้องเดินไปตามเรื่องเดิมครับเพราะกว่าที่ท่านจะคิดโครงสร้างนี้มามันประกอบด้วยความคิดที่จะร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาฉบับใหม่ ประกอบด้วยความคิดที่จะเอาองค์ประกอบ ของส่วนที่มาผสมกัน ก็คือสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง150คน กับ ผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญที่ท่านจะคัดมาจากนักกฎหมายนักบริหารราชการแผ่นดินนักรัฐศาสตร์นักรัฐประศาสนศาสตร์และ ที่สำคัญคือส่วนที่เป็นตัวแทนของสมาชิกรัฐสภา ที่สำคัญมากกว่านั้นอีกครับ ท่านอ้างเสมอในการประชุม รัฐสภาทั้งวาระก่อนรับหลักการและทั้งในที่หลายแห่งในวาระที่หนึ่ง รวมถึงวันนี้ ว่าท่านอยากเห็น นักเรียนนิสิตนักศึกษาซึ่งเดินขบวน อยากร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมถามจริงๆครับ ว่าไอ้ที่มาจากการเลือกตั้ง200คนน่ะ ที่ท่านไปเขียนให้เข้ามาจากการเลือกตั้งน่ะ จะมาได้ยังไง มันมาไม่ได้หรอกครับ เพราะ มันเป็นเรื่องของนักเลือกตั้ง ไม่ว่าท่านจะใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ไม่ว่าท่านจะใช้เขตที่แบ่ง200เขตตามที่มีผู้สงวนก็ตาม คนที่จะมาจากการเลือกตั้งนั้นต้องมีฐานคะแนนเสียง ไม่สามารถเดินเข้ามาได้หรอกครับ ท่านลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าสสรซึ่งมีมา4ครั้งแล้วในประเทศไทย ขออนุญาตพาท่านย้อนอดีต ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเลยครับ ครั้งแรกเมื่อปี 2491 ซึ่งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญครั้งแรกของประเทศไทย มาจากไหนครับมาจากสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เรียกว่ามาจากในสภา เช่นขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทท่านบุญเท่งถึงทรงสวัสดิ์อย่างนี้เป็นต้น และก็มาจากสมาชิกที่ไม่ได้มาจากสวและสสซึ่งเป็นผู้ชำนาญการเรียกว่าสมาชิกนอกสภา เช่นศาสตราจารย์ ด้านกฎหมายอย่างอาจารย์หยุดแสงอุทัย นี่คือสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง ทั้งสิ้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลยผมไปต่อฉบับสสรฉบับที่2ซึ่งมาร่างรัฐธรรมนูญ2502สสรคณะที่2ก็ตั้งขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญเช่นกันครับ240คนครับ เป็นสสรที่มาจากการแต่งตั้งทั้งสิ้นครับไม่มีจากการเลือกตั้ง ถัดมาครับสสรคณะที่3ที่ท่านชื่นชอบกันนักและผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ธงเขียวให้รับรัฐธรรมนูญ2540ซึ่งผมก็เชื่อในขณะนั้นว่าน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด แต่มันก็เกิดปัญหา13ช่องโหว่จนในที่สุดนำไปสู่การชุมนุมประท้วงแล้วก็เกิดการรัฐประหาร ท่านประธานครับสสรขณะนั้น เป็นสสรปี2539ไม่มีจากการเลือกตั้งเลยแม้แต่คนเดียว หลายท่านอยู่ในสภานี้สสรที่มาจากปี39นั้นมาจากการเลือกกันเองของพี่น้องใน76จังหวัด เลือกกันได้จังหวัดละ10คน แล้วมาให้รัฐสภาแห่งนี้แหละครับ เลือกเหลือจังหวัดละ1คน ไหนล่ะครับสสรที่มาจากการเลือกตั้งท่านบอกเด็กๆเหล่านั้นว่าท่านอยากให้เด็กเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญเขาจะมายังไง เมื่อท่านไม่ใช้สภานี้เลือกเขา มาไม่ได้หรอกครับถ้ามาแบบสร39เนี่ยยังเลือกกันเองในแต่ละจังหวัด จังหวัดละ10คนเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมเรามาให้สภาแห่งนี้เลือกเหลือจังหวัดละ1คน นะครับผมคงไม่เอ่ยชื่อ ท่านหลายท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและหลายท่านก็ยังเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ผมเอ่ยได้ไม่เสียความนะครับเช่นท่านเสรีสุวรรณภานนท์แต่ที่สำคัญครับสสรใน99คนนอกจาก76คนมาจากการเลือกตั้งทางอ้อมและสภาเลือกจาก760คน76จังหวัดเหลือ76คนนั้น ยังมีอีก23คนครับไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาจากการเลือกโดยอ้อมแต่มาจากการแต่งตั้งโดยสภาครับ ท่านแต่งตั้งใครครับ ท่านแต่งตั้ง นักกฎหมาย ท่านแต่งตั้ง นักนิติศาสตร์กฎหมายมหาชนนักรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ ผู้เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองและนักบริหารราชการแผ่นดินเข้าไปเป็นกรรมการสสรด้วยแล้วจำนวนนี้ก็ไปเลือกกันใน99คนมาเป็นกรรมการยกร่าง ไหนล่ะครับสสรที่มาจากการเลือกตั้งที่ท่านพูดนักพูดหนากันในเวทีที่ต่างๆว่าเราอยากได้สสรที่มาจากการเลือกตั้ง3ฉบับแล้วครับไม่มีสสรมาจากการเลือกตั้งแม้แต่คนเดียวในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2491 ปี 2502 และรัฐธรรมนูญ 40 ฉบับที่ 4 คือสสรปี 50 ก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งครับมาจากสมาชิกสภาสมัชชาแห่งชาติ 2549 จำนวน 1,982 คนมาเลือกกันเองให้เหลือ 200 คนแล้วให้คสช.เลือกเหลือ100 คน และที่เหลือยังมีการเลือก จาก ผู้ทรงคุณวุฒิ 10 คนไปร่วมกับสสรที่เลือกกันเองเป็นกรรมการยกร่าง 25 คนรวมเป็น 35 คนเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ 4 ฉบับที่ผมพูดถึงนี่คือการที่มีสสรอยู่ในแผ่นดินนี้ ไม่มีการเลือกตั้งเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอรัฐบาลออกแบบ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาในวาระหนึ่งและผ่านสภามาแล้ว ผมมาทวงถามครับ ผมมาทวงถามแทนท่านสมาชิก รัฐสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลว่าท่านลืมเด็กพวกนี้ไปได้ยังไง ไหนท่านบอกว่าเขามาชุมนุมหน้าสภาออกไปนั่งคุยด้วยเขามาอยู่หน้าสภาอยากเรียกร้องรัฐธรรมนูญ แล้วท่านลืมไปได้ยังไงครับว่าวงเล็บ4นักเรียนนิสิตนักศึกษาจำนวน10คนไปไหนครับ ใครจะมาร่างรัฐธรรมนูญให้กับเขา อย่าบอกนะครับว่า200คนมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต200เขต ผมนึกหน้าตาออกเลยครับว่าคน200เขตจะเป็นใคร ไม่ใช่นักเรียนนิสิตนักศึกษากลุ่มที่ประท้วงหรอกครับ ถ้าแบ่ง200เขตและถ้าแบ่งเป็นเขตจังหวัดก็จะแบบเดียวกับการเลือกตั้งสวเมื่อปี 2543 กรุงเทพมหานครก็ได้18คนจังหวัดระนองได้1คนก็แบ่งกันไปตามสัดส่วนประชากร แล้วถามว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาตามวงเล็บ4ที่รัฐบาลเสนอมาอย่างไร ยังไม่พอนะครับ พอสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้มาแล้ว200คนสมมุติว่าได้ตามนั้นเพราะวันนี้เมื่อสักครู่พรรคฝ่ายค้านก็บอกว่าท่านยอมกลับไป3ใน5ผมก็ไม่ติดใจครับกลับไปร่างเดิมก็ร่างเดิมแต่ผมนะโหวตว่า2ใน3นั้นเหมาะสมแล้ว แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยว่ารัฐธรรมนูญสหรัฐที่แก้ไขหรือ amendment 27 ครั้งเนี่ย เขาแก้ยากครับเพราะมีการเสนอแก้ไขทั้งสิ้นตลอดระยะเวลาที่เขาเปลี่ยนผ่านประเทศ200 กว่าปี 11,000 ครั้งครับ มีการแก้ไขท่ามกลางสงครามกลางเมืองมีการแก้ไขระหว่างการเลิกทาสมีการแก้ไขระบบเลือกตั้งประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีอย่างนี้เป็นต้นทั้งหมด27ครั้งท่านไปตรวจดูได้ มันขอพยายามแก้ไขทั้งหมด 11,000 ครั้งแต่แก้ได้27ครั้งแล้วคนที่มาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขสหรัฐ คือใครครับคือผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่างรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกันกับที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่คือญี่ปุ่นจอมพลแม็กอาเธอร์ใช้กระบอกปืนบังคับญี่ปุ่น เขียนรัฐธรรมนูญ103มาตราขึ้นมา นี่คืออะไรครับนั่นคือประชาธิปไตยไหมไม่ใช่ครับแต่วันนี้ทำไมญี่ปุ่นยังเป็นประชาธิปไตย ก็เพราะรัฐธรรมนูญที่มาจากปากกระบอกปืนใช่ไหม ไม่ใช่จำเป็นว่าที่มาจากไหน แล้วมันจะไม่เป็นประชาธิปไตย ที่มาหลายที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารในโลกนี้ทั้งในยุโรปและที่อื่นๆแต่เขาเขียนรัฐธรรมนูญได้เป็นประชาธิปไตยได้อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ขอโดยสรุปที่ผมขอสงวนความเห็นและผมเนี่ยมาทวงถาม ความชอบธรรมให้กับ ผู้ที่ควรจะเข้ามาช่วยร่างรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านต้องเผชิญในวันหน้า คือการปล่อยให้สสรมาจากการเลือกตั้ง200คนแล้ว ในรัฐธรรมนูญนั้นยังเขียนไว้อีกว่าให้เลือกกันเองมาเป็นสสมาเป็นกรรมาธิการยกร่าง แล้วถ้าท่านมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดศาสตราจารย์ด้านกฎหมายมหาชนนักวิชาการจะคนไหนจะมาช่วยท่านมาเขียนนะครับ ท่านไม่ได้ สมาชิกรัฐสภาคัดเลือกเลยไม่มีส่วนสัมพันธ์ใดๆกับสมาชิกแห่งนี้ ที่จะผูกพัน ว่าสภาได้เลือกเขาไปทำหน้าที่และที่สำคัญครับ มันเป็นคำโกหกหรือไม่ที่ท่านบอกว่าท่านอยากได้นักเรียนนิสิตนักศึกษา มาร่วมร่างรัฐธรรมนูญผมกราบเรียนท่านประธานครับว่าที่ต้องขอสงวนความเห็นแล้วยืนยันว่ามันจำเป็นต้องกลับไปร่างเดิม แม้ผมจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทำได้และเห็นด้วยว่าควรจะแก้ไขรายมาตราแต่เมื่อเดินมาถึงผ่านวาระหนึ่งแล้ว ผมทวงถามรัฐบาลเลยครับ ท่านกลับไปร่างเดิมเนี่ยยังจะคุณประโยชน์มากกว่าผสมผสาน150คนจากการเลือกตั้งอีก50คนมาจากสัดส่วน3ส่วนดังที่กราบเรียนแล้ว ขอบพระคุณครับท่านประธาน